สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ แม่น้องก้อยกับแม่บุ๋มก็ยังปลูกมันอยู่เนาะ นี่อันนี้เป็นสวนมันแม่น้องก้อยเนาะ ที่เหลือยังไม่ขุดนะครับ FC ที่ยังไม่ขุดเนาะ เอาไว้ปีหน้านะครับ FC หลังปีใหม่นู่นนะครับ ค่อยมาขุดเนาะ ก็นี่ครับ เหลืออีกหนึ่งแปลงเนาะ ที่ยังไม่ขุดก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับพี่นู่น อยู่ไกลๆโน่นเนาะถ้าเดินไปก็โอ้เหนื่อยเนาะ ก็ไม่ได้ไปใกล้ตั้งแต่นานแล้วเนาะตั้งแต่ พ่นยาเสร็จนะครับพี่นี่ มาขุดแปลงนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามี เขาทำถนนหนทางให้ก่อนตรงนี้ขุดก่อนนะครับ ยังปลูกมันอยู่นะครับพี่ซีแม่น้องก้อยกับแม่บุ๋ม เหลือก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพี่ซี มันที่เหลือยังไม่ขุดหมด ครับมา นั่งวันนี้ผมก็นะแม่น้องก้อยเนาะ เสียบปลูกมันอยู่นะครับพี่ซี ปลูกมันสำปะหลัง อันนี้เป็นสวนมันสำปะหลังเขาเนาะ ของเขานะครับพี่ซีเนี่ยตรงนี้ฝั่งนี้ก็ เป็นของเขาเหมือนเดิม สวยเนาะมันสำปะหลัง นี่ครับ ลมเย็นสบายนะครับพี่ซี ถ้าเข้ามาลมจะเย็นสบาย ถ้าออกไปแดดร้อนมากนะครับ นี่ก็ มาอยู่ เถียง ไร่เถียงสวนเถียง ไร่มันสำปะหลังเนาะ โน่นก็เป็น สวนมันสำปะหลังนะครับอันนี้เป็นลูกเป็นตรงที่ต้นไม้ เขียวชอุ่มนี่ มันจะเป็นห้วยเนาะ ห้วย มีน้ำด้วยนะครับพี่ซีโอ้บรรยากาศภูเขา ภูลูกนี้นี่ มันยาวจริงๆนะครับพี่ซี ก็ นี่แหละครับ อยู่แบบธรรมชาติเนาะชมธรรมชาติไปด้วยนะครับพี่ซี ก็ ภูเขาแต่ละลูกนี่ มันจะไม่เหมือนกันเนาะ โอ้ว่าแล้วก็ ช่างพงกลับถึงบ้านหรือยังก็ไม่รู้เนาะถึง อำเภอสามหมอหรือยังก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ากลับตั้งแต่เช้าเนาะ ก็เห็น บอกว่ากลับไป กินปีใหม่เนาะ ไปเที่ยวปีใหม่ กินปีใหม่อยู่ที่บ้านโน่นแหละครับ FC นี่แหละครับ บ้านนี้ บ้านกุนบุญ อยู่เขตอำเภอเต่างอยเนาะ นี่ ถ้าลงไปทางฝั่งโน้นเนาะ เดินลัดไปฝั่งโน้นนะครับ FC ก็จะถึง ไปถึงหน่วยป่าไม้เนาะ หน่วยอนุรักษ์ป่าไม้เนี่ย ถ้าเดินลงไปตรงนี้ก็จะถึงเนาะ ไปนู่นแล้วครับ นี่ไปถึงฝั่งนี้ก็จะลงไปใส่เต่างอย สกลนครเนาะ ครับ แถวนี้อยู่เขตสกลนคร ถ้าฝั่งทางด้านนาของพ่อตาแม่ยายที่นาจะอยู่เขตฝั่งมุกดาหารเนาะ มันรอยต่อนะครับ FC นี่ครับ ดูมันสำปะหลังก็เริ่มใบแห้งแล้วล่ะครับ FC เพราะว่าอีกปีใหม่นี้ หลังปีใหม่นี้เขาก็จะขุดเนาะ ถอนหรือว่าถอน ใช้รถขุดรถถอนเนาะ ไปขายนะครับ FC นี่ โอ้ ได้ แปลงนี้ก็ถ้าเป็นของเขาเนาะ ถ้าถอนนี่ได้เยอะอยู่นะครับ FC แต่ก่อนนะผมมาถอนเนาะ ได้เยอะเหมือนเดิมเหมือนกัน นี่ครับ ส่วนแม่น้องก้อยกับยังปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ FC โอ้ นี่แหละครับ ตรงนี้เนี่ย ตรงหน้านี่ ต้นไม้แห้งนะครับ FC ตรงโน้นแหละ แม่น้องก้อยปลูกมันสำปะหลังนู่น ต้นไม้แห้งต้นใหญ่ๆ นู่น ปลูกมาเสร็จเนาะ ก็เหลือไม่เยอะนะครับ FC ลำมันก็หมดพอดี พอดีนะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ FC จะตัดเอาตรงนี้ก็ยังอยู่นานเนาะ กว่าจะได้ขุดเนาะ จะได้ถอนเนาะ ผมก็เลยเอาปลูกลำมันหมดที่ตัดเนาะ ก็พอเอาไว้ก่อน ถ้าฝนตกมาก็ค่อยมาตัดแล้วก็ปลูกใหม่อีกครั้งเนาะ ก็เหลือไม่เยอะนะครับ FC ประมาณสักไร่หรือว่าครึ่งไร่นี่แหละครับ FC เพราะที่ดินตรงนี้ ที่ดินแม่ยายตรงนี้เนี่ยมันเยอะ ถ้าปลูกจริงๆ ก็ถ้าจ้างคนเยอะๆ นะ วันหนึ่ง วันประมาณ 1 วันเนาะ เสร็จ ถ้าปลูกหมด ถอนออกหมดเลยปลูก จ้างคนมาปลูกมาอีกประมาณ 1 วันเสร็จครับ โอ้ ลำมันนี่สวยจริงๆ เนาะ ต้นมันสำปะหลังนะครับ เอฟซี สวย นี่แหละ เอาไว้ปลูก ฝนตกมาก็ปลูกเลยนะครับ เอฟซี แบบนี้ ถอนไถปลูก นี่แหละครับ มันแถวทำมัน ปลูกมันสำปะหลังนี่เป็น ถอนทุกปี ปลูกทุกปี ถ้าปีไหนไม่เป็นราคานี่ โอ้โห ลงทุนปลูกไถตั้งแต่ไถเนาะ เยอะนะครับ เอฟซี ทั้งไถทั้งปุ๋ย โอ้ ราคาแพงมากนะครับ ไถสวนนี่ ไถสวนมันสำปะหลังแถวนี้นี่นะครับ โอ้ สงสัยเสร็จแล้วเนาะ เสียงลับมีดเนาะ สงสัยแม่น้องก้อยลับมีด อ่ะ นี่ครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ เอฟซี เอ้า นี่ลมมาเย็นๆ นะครับ เอฟซี เข้าร่มไม้นี่ ตรงร่มไม้ใกล้เคียง ลมก็ดี เย็นสบายนะครับ อ้าว นี่ สงสัยเสร็จแล้วล่ะ เอฟซี สงสัยรับมันหมดแล้วเนาะ ก็ วันนี้ก็มาสามคนเนาะ ส่วนแม่ยายกับน้องก้อยก็ไม่ได้ขึ้นมานะ สงสัยแม่ยายเหนื่อย เพราะว่าช่วง 2 วัน 2 วัน 3 วันนี้แม่ยายขึ้นมาก่อน แต่เช้าครับ เอฟซี แม่ยายนี่ขยันจริงๆ นะครับ สงสัยวันนี้จะอยู่บ้านเอาน้องก้อยเนาะ น้องก้อยไม่ได้ขึ้นมา แม่ยายก็ไม่ได้ขึ้นมา สงสัยอยู่บ้านเอาน้องก้อย อันนี้ โน่น จะเป็นร่องน้ำ จะเป็นน้ำบ่อเนาะ น้ำคำ น้ำบ่อ น้ำดื่ม นี่ นู่นแหละครับ ที่ไร่อีกแปลงหนึ่งก็อยู่นู่น ก็อันนี้ครับ บรรยากาศก็ดี ดี อากาศก็เย็น ถ้าเข้าร่มไม้อากาศจะเย็น ลมพัดเย็น ถ้าออกไปแดดร้อนนะครับนี่ ผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ